สวัสดีครับนะ สวัสดีพี่น้องนะ ในตอนเช้าๆ นะครับผม ก็ <laughs> ห่างหายไปนะครับนะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ไม่ใช่เมื่อคืนเนาะ เมื่อวานนะ หลังจากทำงานช่วยนะ ทางลุงพลนะครับ ทำป้ายนะ ช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ ก็ทำการเทตีนเสาเนาะนะครับ แล้วก็ช่วยลุงพลทำการจับเหล็กต่างๆ นะครับ เมื่อวานนะ ก็กลับมาถึงบ้านนี่ เกือบ 2 ทุ่มนะฮะ FC เกือบ 2 ทุ่ม เพราะว่าผมไม่ได้ขับรถไวนะฮะ ค่อยๆ มานะครับพี่น้อง ก็มาถึงบ้านก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรนะฮะ FC นะฮะ <coughs> โอ้ย หนาวนะฮะ FC อากาศเย็นนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ก็ดีใจนะฮะ ดีใจนะครับที่ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ดีใจที่ FC ทุกท่านนะครับ ให้การต้อนรับนะครับ พวกเรานะฮะ <coughs> แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทางลุงพลป้าแตนนะครับ ที่ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะครับ ที่คุยกันเมื่อวานนะครับ ก็เคลียร์ใจกันเมื่อวานเนาะนะฮะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับนะ ให้ทางแม่มาต๋อยนะครับ เข้าไปเคลียร์นะฮะ กับป้าแตนนะครับผม เรื่องที่ป้าแตนนะครับสงสัยนะฮะ ก็เคลียร์ให้กระจ่างนะครับ ในเมื่อวานนี้นะครับเนาะ หลายๆ เรื่องนะฮะ ที่ป้าแตนนะยังคาใจนะครับ ก็ได้แม่มาต๋อยก็เคลียร์ให้กระจ่างเมื่อวานนะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะ ตอนที่เวลาแม่มาต๋อยเนาะเข้าไปเคลียร์นะฮะ ตอนแรกผมว่าจะถ่ายคลิปนะครับผมนะ ผมว่าจะถ่ายคลิปนะ ก็ป้าแตนบอกว่าไม่ต้องถ่ายหรอกนะฮะ ไม่ต้องถ่ายหรอกนะครับเนาะ ก็คุยกันหลังไมค์นะครับ FC นะ ป้าแตนเลยบอกผมว่าถ่ายได้นะ ไปถ่ายบริเวณองค์ปู่นะครับผม อนุญาตให้ถ่ายนะครับพี่น้อง เมื่อวานนะครับ ก็ จะเห็นได้นะ FC ช่องป้าแตนเนาะ ลุงพลป้าแตน แล้วก็ช่องมนโอมนะ จะไม่มีคลิป แล้วก็เพื่อนๆ นะฮะ จะไม่มีคลิปเวลาที่พวกเราไปเคลียร์นะครับผม ส่วนผมนี่ ป้าแตนบอกว่าไม่ได้โกรธอะไรนะฮะทุกท่านนะ แล้วก็เมื่อวานนี่ก็ได้นำเนาะ หน่อไม้นะฮะ ที่แม่มาต่อยทำตรง FC ก็เห็นได้แหละเนาะ นะฮะ นำไปฝากลุงพลนะ แล้วก็ฟักด้วยเนาะ แล้วก็ข้าวเป็นข้าวหวานนะครับ ทุกท่านที่นำไปฝากนะ ของเล็กๆ น้อยๆ นะ ถือติดมือไปนะครับพี่น้อง ก็เคลียร์จนเข้าใจกันนะครับผมนะ แล้วก็ป้าแตนถามนะว่าช่างพงจะกลับมาอยู่ตรงนี้ไหมนะครับ นะ ก็ผมก็เลยบอกว่าถ้าป้าแตนอยากให้ผมมาช่วยงานนะ ผมก็จะมานะครับ ส่วนแม่มาต่อยนั้นนะครับ ผมไม่ให้ไปนะครับ FC เนาะ ไม่ให้ไปเพราะว่าต้องอยู่ดูแลนะ ทางลูกนะฮะ FC เพราะว่าทั้งไอเดียทั้งมาต่อยนะ ไอเดียก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะฮะเนาะ ก็จะ FC ก็คงจะทราบนะ จะรู้เนาะว่าวัยรุ่นนะฮะ มันเป็นยังไงนะฮะ น้องไอเดียก็เข้าสู่วัยรุ่นเนาะทุกท่านนะ ก็ความดื้อความซนนะครับนะ ต้องมี ไม่มีพ่อก็ต้องมีแม่นะฮะ คอยดูแลนะครับ คอยอบรมสั่งสอนเนาะ ถ้าปล่อยปละละเลยนี่ไม่ได้นะ FC ผมก็จะมีงานเนาะ ถ้าลุงพลมีงาน ผมก็จะไปช่วยนะครับ ก็ย้ำนะ FC ผมจะเดินทางนะ ไปช่วยทางลุงพลนะฮะ เตรียมงานในวันก่อนวันที่ 10 นะครับทุกท่าน เตรียมงานไม่ว่าจะเป็นการกางเต็นท์ การไปขนเก้าอี้ไปอะไรต่างๆ นะครับผม จะเตรียมงานช่วยนะครับ ก็จะไปคนเดียวนะ FC นะ ไปกลับนะฮะ จำปาดงนะ มาถึงบ้านผมนะ แค่ปากซอยนะ FC ไปกลับทุกวันก็ได้นะครับพี่น้อง ไม่ยากนะครับ FC ทุกท่านนะ <coughs> ยิ่งหน้าฝนนี่นะ FC เที่ยวไปจำปาดงกลับมาบ้านผมนี่ ง่ายกว่าเที่ยวจากบ้านผมออกปากซอยตรงนี้นะฮะ FC ทุกท่าน <laughs> เพราะว่ามันออกไม่ได้นะฮะ FC เนาะ มันเป็น FC ก็เห็นเนาะ ถนนหนทางนะ ช่วงหน้าฝนบ้านผมมันเป็นยังไงนะฮะ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมนะ ก็ไปกลับก็ได้นะฮะ หรือนะ อาจจะไปอยู่ช่วยงานประมาณ 3-4 วันนะฮะ เอาเต็นท์ไปกางนะครับ เพราะว่ามันบรรยากาศมันดีนะฮะ FC มันได้ฟีลนะครับ นอนอยู่ที่รถก็ได้นะฮะ FC ขนาดผมไปทำข่าวตาบุญนะที่โคราชนะครับ พี่น้อง ผมก็ยังนอนอยู่ที่รถเลยนะฮะ มันไม่ยากหรอกครับ FC เนาะ ถ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็นนะฮะทุกท่านเนาะ นะ ประเด็นก็คือเราคุยกันเข้าใจกันนี่ก็พอนะครับ ผมจะโฟกัสอยู่ที่ลุงพลป้าแตนเท่านั้นนะครับ FC ทุกท่านเนาะนะครับ ผมจะโฟกัสอยู่ที่ลุงพลป้าแตนเท่านั้นนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ไม่สามารถห้ามความคิดของใครได้นะครับ เนาะทุกท่าน ขอบคุณนะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนที่ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับผม ก็จะรักษาน้ำใจนะอันยิ่งใหญ่นะในครั้งนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในเช้านี้เนาะ ก็มาขอบคุณทุกท่านนะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะที่ให้โอกาสผมเนาะ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่นะครับทุกท่านเนาะ สวัสดีครับ